ไปกันต่อกับเที่ยวจีน route ใหม่ Quánzhou Day two ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนเช้าวันที่ สอง พวกเราไปกันที่ย่านอู่เตี้ยนชื่อที่นี่เราจะได้สัมผัสความเป็นชาวหมิ่นหนานของมณฑลฝูเจี้ยน
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการแต่งหน้าของชาวหมิ่นหนาน การแสดงงิ้วแบบนี้เขาเรียกว่าเกาจ่าซีบทพวกนี้เขาเรียกว่าโฉเจ๋โฉเจ๋ก็หมายถึงพวกบทตัวตลกนั่นเอง ชอบหน้าไหนที่สุดหนึ่งสองสามสี่คอมเมนต์มาหน่อย
ที่เนี่ยตึกเขาสวยทุกคน ตึกทำจากอิฐสีแดงๆนะสถาปัตยกรรมสวยมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลย และนี่นี่นี่ร้านนี้ครับเขาขายของพวกของที่ระลึกสวยๆหลายๆอย่างเลย ที่ปันชอบที่สุดคือจานรองแก้วพวกเนี้ยเสร็จปุ๊บก็ไปดูเชิดสิงโตกัน แต่แถม <laughs> ได้เป็นสิงโตเองด้วย
ตึงตึงปุ้งปุ้งชึงตึงตึงปุ้งปุ้งชึง
ตอนบ่ายเราไปฝึกเก็บใบชากันครับ ซึ่งรายละเอียดเยอะมาก เดี๋ยวมันจะมีคลิปแยกให้อีกคลิปหนึ่งนะ ตกดึกครับเฟยเฟยของเราได้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ของเฉียนโจวเล็กน้อย แล้วก็ไปเดินถนนซีเจียกัน ที่ปันชอบมากๆ คือละครหุ่นเชิดถีเซียนมู่โออันนี้ แล้วปันก็ได้ลองเชิดเองด้วย ยากมากทุกคนคือแบบโอ้โหคือโคตรนับถือคนแสดงเลยเนี่ยแหละทุกคนเฉียนโจวซึ่งอยู่ห่างจากช่าเหมินแค่ชั่วโมงเดียว เพราะฉะนั้นจัดทริปมารวมกันได้ ไม่ไกลจากไทยด้วย ปันเองยังอยากกลับไปอีกครั้งเลย